จึ้งมากทุกคนฉีดเสร็จแล้วแบบหน้าผากเงาเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อริ้วรอยคือเหมือนหายไปเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีน่าอยู่ที่นารีญาคลินิกค่ะ วันนี้ก็จะมาฉีดโบท็อกซ์กรามนะคะแล้วก็เป็นริ้วรอยใต้ตานะคะ รวมไปถึงริ้วรอยที่หน้าผากเริ่มกลับมาแล้วค่ะ
วันนี้บีน่าไม่เอายาชาเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอที่นี่มือเบามากๆนะคะ ใครกลัวเจ็บก็อย่าลืมมาที่นารีญาคลินิกค่ะ จึ้งมากทุกคนฉีดเสร็จแล้วแบบหน้าผากเงาเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อริ้วรอยคือเหมือนหายไปเลยอะแล้วเดี๋ยวเรามารอดูผลหลังจากฉีด 2 สัปดาห์นะคะ
ครบรอบ1สัปดาห์แล้วค่ะ ที่บีน่าทำโบท็อกซ์ที่นารีญาคลินิกนะคะบีน่าโบท็อกซ์ริ้วรอยที่ตานะคะ หน้าผากค่ะ แล้วก็โบท็อกซ์กรามนะคะตัวเองตกใจมากเลยหายไปหมดแล้วค่ะ คือหน้าเป็นแบบ V shape สุดๆเลยนะคะ
มาจากนราธิวาสค่ะ รู้สึกว่าที่นี่ต้องตอบโจทย์ดีแน่ๆเลยค่ะ ก็เลยจองตั๋วเครื่องบินมาที่นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เอื้องนะคะ เท่าที่ดูในรีวิวนะคะ รู้สึกว่ามันเห็นผลชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วก็มันก็แบบว้าวเลยค่ะ ตอบโจทย์ในความรู้สึกความต้องการของพี่ค่ะ ก็เลยอยากจะมาที่นี่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนทำเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไงค่ะ
หลังจากที่ร้อยเสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้างเนาะปัญหาที่มีตอนแรกที่เราดูกันนะคะ ตรงนี้ที่มันมีแก้มตอบแล้วก็กระเปาะแก้มนะคะ นี่เลย อันนี้ร้อยทั้งหน้าทั้งเหนียงนะคะ ก่อนฉีดโบท็อกซ์ลดกรามนะคะ จะเห็นว่ามุมหน้าพี่แหวนนะคะก็คือแน่นมากจะทำให้หน้าของเราอ่ะดูใหญ่เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูครบ1เดือนนะคะ ว่าจะเล็กลงหรือว่าเรียวลงมากขนาดไหนนะคะ มาติดตามผลครบ1เดือนนะคะโอ้โห มุมหน้าด้านในก็คือแคบลงมากหน้าเล็กหน้าเรียว เป็นยังไงบ้างคะดีเลย
ใช่
เดี๋ยวแปะรูปก่อนทำให้ดูว่าแบบเฮ้ยมันว้าวขนาดไหน ของพี่ดาเป็นลูกค้าของนารีญาคลินิกมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ8 ปีแล้วค่ะ ปัญหาของพี่คือ
กระเปาะแก้ม
ค่ะกระเปาะแก้ม
วันนี้มาทำอะไรบ้าง
ร้อยไหม12 เส้น ฟิลเลอร์ปากค่ะ โบท็อกซ์ ลิปกรอบหน้าแล้วก็ริ้วรอย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาทุกครั้งก็คือทำแบบเป็นโปรเซ็ตใหญ่ทุกครั้งเลย
ใช่ค่ะ ที่นี่บริการดีนะคะ คุณหมอมือเบาด้วย
เหนียงห้อย เหนียงยาน ร้อยยกเหนียง 4 เส้น 4,999 บาทเท่านั้นค่ะ
ใครที่มีปัญหาเหล่านี้บ้างคะ แก้มห้อย แก้มตอบ มีกระเปาะแก้มและมุมปากตก ร้อยไหมทอร์นาโด V Shape เพียง 10 เส้น ช่วยจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ เห็นผลชัดทันทีหลังทำ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่นารีญาคลินิกค่ะ
หนูขอ3คำให้กับนารีญาคลินิกนะคะ
ดีเลิศเห็นผลดีมากกว่า3คำ
วันนี้พี่หลังมาทำอะไรเอ่ย
อ๋อวันนี้พี่มาร้อยไหมตั้งแต่2 ปีแล้วที่ยังไม่ได้มาแก้มตรงนี้พี่เป็นกระป๋องมันห้อยพี่เลยตั้งใจมาที่นี่เหมือนเดิมไม่เคยนอกใจจากไหนเลยถ้าจะคิดร้อยไหมหรือจะฉีดโบท็อกที่ไหนแนะนำว่าให้มาที่นารีญาคลินิกอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าอุดมสุขลงได้เลยหลังจากทำเสร็จเห็นไหมครับไม่บวมเลยเรียบหน้าวีทันตา
นี่นั่งรถจากชลบุรีมานี่ก็เกือบ2 ชั่วโมง
ของพี่แพมนะคะ รอบที่แล้วเนาะฉีดโบท็อกซ์ลดกรามไปนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะวันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
กังวลตรงไหนเอ่ยทำไมถึงอยากจะฉีดโบท็อกซ์ลดกรามคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนกรามใหญ่ค่ะสองข้างมันจะทำให้หน้าบานแล้วก็มีโหนกอย่างเงี้ยคือพอเราฉีดลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยหน้ามันเล็กลงมันมีความมั่นใจในการถ่ายรูปค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามผลหลังจากฉีดไปอีก1 เดือนนะคะว่าจะลงมากน้อยแค่ไหนสวัสดีค่ะวันนี้คือมาติดตามผลนะคะคราวที่แล้วมาฉีดกรามโบท็อกกรามไปรู้สึกว่าหลังจากที่ฉีดไปอะค่ะกรอบหน้าชัดขึ้นกรามลดลงเยอะมากแบบจนเพื่อนทักเลยว่าแบบหน้าเรียวขึ้นแนะนำที่นารีญาคลินิกนะคะถึงหน้าเราจะเรียวลงแล้วเขาก็มีย้ำให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมค่ะ